คุณกำลังฟังรายการ Bainaidee แปดสิบเจ็ดจุดห้า Nova เอฟ เอ็ม นะครับผมดีเจต้นยังอยู่กับคุณตรงนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนแบบนี้นี่คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะต้องรัดเข็มขัดกันสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินนะครับอาจจะเลือกเมนูเป็นประเภทอาหารจานเดียวนะครับเช่นพวก อาหารตามสั่งนะครับวันนี้ถ้าอยากจะทานแบบรสชาติดีด้วยนะครับวันนี้รายการ Bainaidee ก็ขอชวนคุณผู้ฟังนะครับมาทานอาหารตามสั่งรสเลิศนะครับเป็น รถเข็นนะครับจอดอยู่ ด้านหน้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับปากซอยเนินพระหวานพัทยากลางเรานี่เองครับซึ่งอยู่ริมถนนสุขุมวิทนะครับฝั่งขาเข้าเมืองพัทยานะครับก็มี หลากหลายเมนูให้เลือกกันนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารยอดฮิตนะครับเมนูประจำชาติ <laughs> เรียกว่าอย่างนั้นนะครับกับเมนูผัดกะเพราต่างๆนะครับกะเพรากุ้งหมูปลาหมึกไก่อะไรพวกนี้นะครับก็มีให้เลือกอย่างมากมายแต่ที่สำคัญก็คือรสชาติดีมากๆนะครับ เรียกว่าสั่งได้ตามสั่งจะเผ็ดจะไม่เผ็ดจะยังไงก็ว่ากันไปแต่ว่าเครื่องปรุงก็เข้มข้นมากเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีคะน้าหมูกรอบนะครับหมูกรอบนี่ก็หมูกรอบอย่างดีเลยทีเดียวนะครับผัดเผ็ดหมูป่าต้มยำกุ้งน้ำข้นรสจัดจ้านนะครับต้มยำไก่บ้านเวลาทานนี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเวลาไปสั่งเพราะว่าลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างมากทีเดียวนะครับร้านนี้เปิด ขายกันตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนเมนูตามสั่งแถวบ้าน มาซื้อที่นี่กลับไปทานที่บ้านบ้างก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกค้าเขาค่อนข้างเยอะนะครับช่วงเย็นๆก็ยืนรอกันหน้าดำคล้ำเครียดเลยทีเดียวอาจจะสั่งไว้ก่อนแล้วก็เดินเข้าไปชิลๆอยู่ในเซเว่นนะครับแล้ว สักพักหนึ่งก็ออกมา จ่ายเงินพากลับไปทานที่บ้านก็ได้ก็มีโต๊ะนั่งทานแต่ว่าจำกัดนะครับมีโต๊ะอยู่แค่เท่าที่จำได้ก็มีอยู่ประมาณ สองสาม โต๊ะเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะลองทานก็ลองกันดูได้นะครับเป็นร้านตามสั่งอีกร้านหนึ่งที่เรียกว่ามีลูกค้าอุดหนุนกันแน่นทุกวันเลยนะครับ